รายการสื่อส่องท่องวัฒนธรรม กิจกรรม Facebook Live สไตล์วาไรตี้ by สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้รายการสื่อซองท่องวัฒนธรรมของเรานะครับ วันนี้เราเราจะมาที่
ที่
นะฮะเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่
ใช่
นะครับ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมนิทรรศการมหัศจรรย์วันดอกไม้บานนะคะ ที่ห้างเซ็นทรัลชั้นสามนะคะ มีกิจกรรมอยู่เนี่ยมีนิทรรศการ ภาพสวยๆนะคะ วันนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ได้รับเกียรติจาก
ครับ เอ่อ
นายกสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้ด้วยนะคะ
ครับ ครับก็คือคุณพี่สุบิน
พี่สุบินเมืองจันทร์
นะครับ ก็จะมาเล่าคอนเซปต์งานว่าทำไมต้อง จัดงานมหัศจรรย์วาด วัน
ไม้บาน
ดอกไม้บานนะทำไมต้องเป็นคอนเซปต์นี้นะครับ
ใช่
วันนี้เดี๋ยวก็จะมาทราบรายละเอียดกันนะครับ
ได้ ค่ะแล้วเมื่อกี้จอยกับครูเอ็มนะคะก็ได้พาท่านผู้ชมไปเดินชมนิทรรศการสวยๆอันนี้กันแล้วนะคะทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากคุณสุบินเมืองจันทร์นะคะนายกสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้มาให้สัมภาษณ์กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสุบิน
ครับสวัสดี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 ครับ
ค่ะคุณสุบินคะช่วยเล่าถึงความเป็นมาของการก่อตั้งสมาคมนี้หน่อยได้ไหมคะรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยที่เราได้สัมภาษณ์ก็คือตอนที่มาจัดนิทรรศการ
สมาคมครับครับ อ่าฮะ
วาดสงขลาครั้งที่สามใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมของสมาคมที่วาดภาพอะไรนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ บนถนน
ริมถนนถนนคนเดินที่หน้าหน้าลีการ์เด้นพลาซ่านะคะแล้วก็วันนี้ที่มาเป็นที่นี่เนี่ยยังไงรบกวนเล่าถึงสมาคมอีกครั้งหนึ่งค่ะเผื่อท่านผู้ชมไม่ได้ชม
บนถนนนะครับ ใช่ใช่ ใช่ครับครับ ก่อนครับ
อีพีที่แล้วของเรา
ครับ ก่อนก่อนที่เป็นสมาคมพวกเราก็เป็นเป็นเครือข่ายเป็นกลุ่มนะฮะของศิลปินจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ก็ทำกิจกรรมด้านศิลปะอ่าการจัดนิทรรศการแล้วก็การให้ความรู้แล้วก็การไปเวิร์กช็อปกับเด็กๆไปไปสอนเด็กตามที่ต่างๆทั่วสงขลาเกือบทุกอำเภอแล้วฮะแล้วก็ตามโรงพยาบาลจิตเวชในเรือนจำเนี่ยกิจกรรมเราก็ทำมาสม่ำเสมอโดยทุนที่ได้เราก็จะไปหามาจากข้างนอกไปการรับบริจาคไปเล่นดนตรีเปิดหมวกเนี้ยครับแล้วไปทำแล้วไปสนับสนุนทำกิจกรรมแต่ว่าพอมาระยะหนึ่งเราก็ได้คุยกับกรรมการว่า เราน่าจะเป็นจดทะเบียนได้แล้วเพราะว่าจะได้ขับเคลื่อนได้สะดวกแล้วก็จะมีลู่ทางมากขึ้นแล้วก็จะได้การประสานงานติดต่อกับหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆเรื่องการของงบประมาณหรือทำกิจกรรมหรืออย่างเช่นขอพื้นที่อย่างในห้างเซ็นทรัลนะฮะได้ความอนุเคราะห์เขาให้พื้นที่ฟรีๆสำหรับที่เราทำกิจกรรมในในชั้นห้าด้วยครับแล้วก็มีชั้นสามนี้ด้วยแล้วก็ได้ได้เนี่ยก็ได้เปิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นสมาคมขึ้นมาขณะนี้ครับ
อืมนะครับแสดงว่า
ครับ
อ่า คือ อ่า สมาคมเนี่ยนะฮะจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นแค่จุดเล็กๆนะฮะแล้วก็ค่อยค่อยเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นนะจากกิจกรรมเหล่านี้นะฮะโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางเซ็นทรัลเฟสเนี่ยก็เห็นและเห็นความสำคัญในเรื่องของงานศิลปะก็เลยมีพื้นที่ให้นะฮะมีพื้นที่ให้กับอ่าเหล่าศิลปินเนี่ยนะครับได้อ่านำผลงานนะฮะเข้ามานะฮะให้ให้ให้คนได้ได้ได้ชมนะฮะแล้วก็เลือกซื้อนะฮะแล้วก็อ่าสนใจเข้ามาฝึกได้นะฮะฝึกเป็นเป็นงานศิลปะเล็กๆได้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับ
ครับใช่ฮะ เติบโตขึ้น ฮะ ครับ ครับ ฮะฮะ อืม ครับ ทำกิจกรรมครับ
มาถึงในงานที่สำคัญนะฮะอีกงานหนึ่งที่กำลังจัดอยู่ในขณะนี้ก็คืองานมหัศจรรย์ดอกไม้บานนะครับที่อยากให้คุณสุบินได้เล่าเรื่องของคอนเซ็ปต์งานว่าทำไมต้องใช้คำว่าดอกไม้บานนะต้องใช้คำว่าดอก
อืม ครับ ครับครับ
ทำไมต้องใช้คำว่าดอก
เราดีได้ได้คุยกับทางทางห้างเซ็นทรัลนะครับเขาก็มี
ครับ
ช่วงเราเป็นช่วงๆเขาว่าว่าช่วงช่วงธีมเนี้ยก็จะทำเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรแต่ว่าช่วงนี้ก็คือช่วง
ครับ
summer พอดีหน้าร้อนเขาก็เอาดอกไม้ขึ้นมาหาสีสันของดอกไม้เนี่ยมันจะทำให้สดใสมากขึ้นเลยเลยใช้คอนเซ็ปต์อ่ามหัศจรรย์วันดอกไม้บานนะครับ
ซัมเมอร์ หน้าร้อน อืม ครับ อืมก็คือเข้ากับคอนเซ็ปต์เรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะฮะโดนน้ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะครับเหมือนเสื้อที่เราใส่
ใช่สงกรานต์ ใช่
เนี่ย
สงกรานต์ก็เป็น
อ่าลวดลายอ่าเนี่ยลาย
ลายดอกนะมีสดใสความสดใสขึ้น
ดอกมาแล้วดอกมาแล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
มา ก็เลยจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมานะครับเพราะเนี่ยแสดงว่าเอ่อเมื่อเกิดหน้าร้อนแล้วเป็นดอกไม้บานแสดงว่าครั้งต่อไปอาจจะมีแบบหน้าหนาวอะไรแบบเนี้ย
ครับ
หน้าหนาว
ใช่
เอ้ยบ้านเรามีหน้าหนาวไหม
ไม่มีไม่ไม่ไม่เรามีแต่ร้อนร้อนมากร้อนที่สุด
หน้าฝน
<laughs> หน้าฝนอะไรเงี้ย
หน้าหนาวหน้าฝนหน้าฝนต้องเป็นดอกอะไรดอก อันอันนั้นอันนั้น
<laughs> ดอกฝนดอกฝน
นั่นก็เป็นอีกอีกอีกครั้งต่อไปอนาคตเอออ่านะทีนี้ในเรื่องของคอนเซ็ปต์ของดอกไม้บานก็คือ
แต่ว่านี่เนี่ยก็มีดอกไม้บานเสร็จแล้วนะครับเขาจะต่อยอดการการเรื่องเรื่องเสื้อผ้าเรื่องแฟชั่นแล้วก็การดีไซน์บนอ่าบนบนแล้วลายเสื้อผ้าแล้วก็จะมีตรงนี้ครับหลังจากนี้น่าจะหลังเมษาก็จะมีการเดินแฟชั่นโชว์
ฮะ อื ม ครับ แฟชั่นโชว์อ๋อ
เกี่ยวกับหน้าร้อนอะไรเงี้ยต่อ
ก็คือสไตล์แบบ
อืม
ดอกไม้อ่าดอกไม้ในเสื้อจากดอกไม้ที่เป็นแบบเป็นแบบในเป็นวาดในภาพแล้วก็เป็นแบบ
ดอกไม้ด้วยครับ การในเสื้อ วาด ภาพวาด
อ่า
ก็เราก็จะทำบนบนผนังอีกอีกทีนึงครับก็จะ
เสื้อ อ๋อ
paint เนี่ยพันเป็นงาน street art ดอกไม้อีกทีนึงด้วย
จะเป็นจะเป็นแบบภาพฝาผนัง
อืม
ฝาผนังอีกครับ
street art อ่ะไม่ถ่ายภาพใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ถ่ายภาพได้นะครับอันนั้นจะหลังเมษา
ถ่ายภาพอืมแล้วเนี่ย อ๋อมาเนี่ยแสดงว่าจะมีพื้นที่ในการถ่ายรูปสวยๆในรูปแบบดอกต่อ
อ่ามันจะต่อเนื่องกัน ครับใช่
<laughs> ขึ้นมาอีกอีกมุมหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
อ่าทีนี้ในกิจกรรมของอ่ามหัศจรรย์ดอกไม้บานเนี่ยนะครับอยากอยากให้พี่สุบินได้เล่านะฮะกิจกรรม
ครับก็ในงานดอกไม้เนี่ยครับมันก็จะหลากหลายเพราะว่าเราจะเชิญพวก ศิลปิน
ครับ
ในในสมาชิกนะครับประมาณห้าสิบหกสิบท่านก็ส่งผลงานมาร่วมแสดงอาจจะชิ้นไม่ไม่ใหญ่มากเพราะว่าการเดินทางอยู่ไกลๆเนี่ยจะส่งมาทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะส่งมาทั้งนั้นเลยครับ
อื ส่วนใหญ่ก็จะมาส่งมา
เพราะว่าอยู่ไกลๆครับก็
ยกยกตัวอย่างได้ไหมว่า ของแต่ละศิลปิน
ผมก็ อันนี้ของอาจารย์มาจากยะลาครับยะลา อันนี้อันนี้นี่อยู่ สิงหนคร มาจากหลายที่ครับมา
หลายพื้นที่
มาที่หมดเลยครับมาภูเก็ตก็มีพังงากระบี่อะไรเงี้ยหลายจังหวัดเพราะว่าสมาชิกเราอยู่อยู่กันทั่วภาคใต้
ภาพวาดของของแต่ละศิลปินเนี่ยนะครับการวาดดอกไม้เนี่ยเขา จำเป็นว่าต้องเป็นแบบดอกไม้ประจำท้องถิ่นของเขาหรือว่าเป็น
อืม
คอนเซ็ปต์ของ
ครับ
เราเราจะตั้งคอนเซ็ปต์เขาอย่างไร
ก็ไม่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 จำกัดครับให้เราไม่โจทย์แค่ว่าดอกไม้จะคุณจะไปวาดดอกอะไรก็ได้แล้วแต่สร้างสรรค์ดีไซน์อาจจะอยู่ดอกไม้อยู่บนผมอยู่ในป่าอยู่ในตรงไหนก็ได้ครับอ่าฮะ
ครับ ครับ อ๋อไม่จำเป็นต้องอยู่ในกระถางนะครับว่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คอนเซ็ปต์ของ มหัศจรรย์ดอกไม้บานในครั้งนี้ก็คือเปิดกว้าง open ในเรื่องของการจินตนาการใช่ไหมครับ
เปิดกว้างครับอ่า การอ่า ครับ
ในเรื่องของภาพวาดทีนี้ ผลงาน ผลงาน ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ หลักๆแล้วจะใช้เทคนิคอะไรในการวาด
ก็คือจะให้อิสระเหมือนกันอีกครับมีตั้งแต่สีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกนะฮะแล้วก็สื่อผสม
ครับ
หลายอย่างเลยฮะแล้วแต่ เขาจะสร้างสรรค์ออกมาเองครับ
ทั้งทั้งหมดในงานนี้วันนี้มีกี่ชิ้นนะคะ
ประมาณน่าจะ ห้าสิบเกือบหกสิบชิ้นนะครับเกือบเซนเกือบหกสิบเซน
อืมก็ถือว่าเยอะนะครับหกสิบชิ้นเนี่ย
ใช่ใช่ ครับเพราะว่าเราขอเอาชิ้นละละคนเองครับ
อ๋อครับ
ขอคนละชิ้นเอง เราว่ารูปจากการจำหน่ายเนี่ยครับจะหักให้กับสมาคมอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเพราะฉะนั้นอ๋อแสดงว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะครับมีการจำหน่าย
อ่า จำหน่ายครับ
นะมีการจำหน่ายมีการ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับรายได้อีกใช่ไหม
ครับครับก็
จะเป็นเกี่ยวกับรายได้มีอะไรบ้าง
ก็ใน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 ช่วงตรงนี้ครับก็คือเน้นเน้นการจำหน่ายภาพอย่างเดียวแต่ว่าจำหน่ายอย่างของที่ระลึกกันเราก็จะมีที่ทำการย่อยอยู่ข้างชั้นห้า
อ๋อ จะมีสองโซนนะครับโซนนี้ก็คือเป็นโซนจำหน่ายภาพ
สองสองโซนครับ ครับเป็นนิทรรศการ
นะโซนชั้นห้าก็เป็นโซนในเรื่องของการจำหน่ายของที่ระลึก
ครับนะแต่ว่ายังชนะเรายังไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าลูกต้องรอทยอยกำลังส่งกันมาเพราะว่ายังยังกำลังเหมือนกับเซตเซตยังไม่ครบเองครับยังยังเพิ่งเริ่มต้นยังอ่า
อ๋อ ครับ
กำลังลังตกแต่งอยู่ยังไม่หมดไม่เรียบร้อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ ครับแสดงว่า ในงานครั้งนี้นะครับมีการจำหน่ายภาพนะครับซึ่งเงินที่ได้มาเหล่านี้ จะเอาไปใช้ในในส่วนไหน
ก็คือในเงินเงินตอนนี้คือสมาคมของเราเพิ่งตั้งมาต้นปีที่ผ่านอ่าปลายปีที่แล้วครับก็คือเรื่องเงินเรื่องอะไรยังยังไม่ค่อยมีเพราะว่าเราได้จากการระดมทุนการการสมัครสมาชิกแค่นั้นเองนะฮะเวลาจะขยับเพื่อขยับขยายทำกิจกรรมต่างๆเราก็ยังยังทำไม่ได้
ครับ ครับ
นอกจากที่ว่าทางห้างเนี่ยครับเขาก็ให้โอกาสพื้นที่อยู่ครับถ้าต่อเราไปเนี่ยก็คือน่าจะเดือนพฤษภาเราก็จะทำศิลปะนานาชาติอีกครั้งหนึ่งตอนนี้กำลังเตรียมการหาหารายได้หางบประมาณกันอยู่
อ๋อ อื
ครับ
มครับเพราะน่ะ ในการจัดกิจกรรมในในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือถือว่าเป็นการสะสมทุนในการทำกิจกรรมในครั้งต่อไป
อ่า อ่า
นะครับ
ครับ
เพราะเนี่ยงานมหัศจรรย์ ดอกไม้บานเนี่ยนะครับ มีการจัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึง
วันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนะครับที่เจ็ดจนถึงวันที่หนึ่งเนี่ยครับก็
ครับ
มาห้าหกวันแล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็นไฮไลท์เราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันวาดบนกระดาษยาวหกสิบเมตรคันนี้
โอ้หกสิบเมตรเลย
ครั้งก่อนเราวาดมันสี่สิบเมตรเองคันนี้หก
วันนั้น
อ๋อที่ถนน
สิบเมตรเลย
โอ้
ไสหานุสรณ์ตรงนั้น
ที่ วันนั้นให้เราไปกัน
ใช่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 
อ๋ออันนั้นคือแบบ ยาวเลยอันสี่
อันนั้นสี่สิบเมตร
วันนั้นสี่สิบ
อ๋อขนาดนั้นแค่สี่สิบเมตร
อันนี้ยาวกว่าอีก
อันนี้ยาวอีก
โอ้
ใช่ใช่เนี่ยสุดนี้เลยครับสุดนู้นเลย
ใช้ใช้ใช้ตรงนี้เลยเหรอคะ
จะเนี่ยหน้าหน้านี้ยาวเลยนะครับเดี๋ยวเราขยับรูปไปไว้ข้างในนี่ก็จะวัดยาวกันเลย
คือคือใครใครก็ได้มาวาด
วันนั้นก็ถือ
ก็ส่วนคือหลักๆในตอนนี้ก็คือเราจะให้คนที่ ที่เอาผลงานมาเนี่ยมาวาดกัน
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าคนนอกเนี่ยสามารถ
อ๋อ
walk in เข้ามาได้แต่ว่าเขาอาจจะ มีความชำนาญในการวาดสีน้ำสักนิดนึง
อ๋อ
เพราะว่า ถ้าวาดสีน้ำได้ก็จะเรียนเชิญนะครับวาดได้
แล้วภาพวาดเสร็จแล้วไปไปที่ไหนต่อคะ
ก็เดี๋ยวทางเซ็นทรัลเนี่ยก็จะยกไปที่ลานอเนกประสงค์ชั้นสี่ชั้นเพราะมันมีห้องกว้างอยู่ก็จะติดผนังรอบรอบผนังเลย
อ๋อก็จะโชว์เป็นนิทรรศการภาพที่ยาวที่สุดได้
รวมราชการด้วย ใช่ที่สุดแล้วก็จะเอาผลงานเนี่ยย้าย move ขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เพราะตรงนี้ก็วันที่อ่าสองสามนี่ก็จะมีอีกงานหนึ่ง
ซึ่ง
อ่าแล้ว
อืม
ก็ยังคอนเซปต์ดอกไม้บาน
อ่าดอกไม้บานครับ
อ๋อก็คือ
อ๋อคือจัดกันยาวๆไป
ครับ
ในการวาดอ่าหกสิบเมตรใช่ไหม
สิบเมตรเลยเหรอ
ครับ
หกสิบเมตรเนี่ยคอนเซปต์ของมันก็คือ
ดอกไม้หมดเลยครับ
ดอกไม้หมดเลย
<laughs> ดอกไม้หมดบานบานยาวไปเลย
อ๋อ อ๋อแสดงว่าครั้งก่อนเนี่ยสี่สิบเมตรที่อ่าถนนสยามอนุสรณ์เนี่ยก็เป็นในคอนเซปต์ของวาดสงขลาก็
ที่หน้าลีการ์เด้นใช่
ใช่วัดสงขลา
คือเกี่ยวกับในสงขลา
ขลาใช่
ไม่ว่าหาดใหญ่เอ้ยหาดใหญ่
ใช่
เออ
สงขลา
ใช่
สงขลานะฮะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
แต่พอมาในอ่าดอกไม้บานเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของดอกไม้ก็จะ
ครับดอกไม้หมดเลยครับยาวเลย
อืมจะเห็นแบบดอกไม้หลากหลากหลายพื้นที่
หลากหลาย อ่าฮะ
นะหลากหลายที่อ่าเหล่าศิลปินเนี่ยไปเจอไปดูมาแล้วก็เอามาลงในภาพในกระดาษผืนเดียวกัน
ครับ ก็ก็จะเชิญอาจารย์คมสันมาอีกรอบหนึ่งก็จะมามามาเล่นดนตรีเป่าบรรยาอ่าประกอบภาพวาดกัน
ก็คือมาวาดภาพไปแล้วก็ฟังดนตรีบรรเลงไปด้วย
ฟังดนตรีไป ครับครับ
อืมแสดงว่าในกิจกรรมครั้งนี้นะถือว่าเอ่อยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะ
ยิ่งใหญ่ใช่
อ่า
ฮะจากครั้งก่อนเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่แล้วนะมาเจอครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่า
มันมันเหมือน
ยาวกว่าอีก
มันเหมือนนอกนอกจากดอกไม้จะสะพรั่งบานเนี่ยศิลปะความเป็นศิลปะของเมืองเราก็จะสะพรั่งบานไป
<laughs> ยาวกว่า
อ่า
ด้วยเราก็จะเป็นเมืองแห่งแบบศิลปะ
อ่าครับครับ
ก็พอดีเลยฟื้นโควิดพอดีพอเมษาใช่ไหมจะมีจะมีต่างชาติเข้ามาไหมคะเหมือนกับเราเป็นนานาชาติภาคใต้เนี่ย
กำลังโควิดครับครับ ตอนตอนอ่าน่าน่าจะประมาณพฤษภาครับ
ประมาณ
พฤษภาก็จะจัดนานาชาติก็จะช่วงน่าจะช่วงวันที่สิบ
อ๋อ ครับ ครับ
ถึงยี่สิบนะครับวางแผนไว้ว่าก็จะในนามสมาคมเนี่ยครับแต่ว่าเราเราต้องระดมทุนครั้งนี้ก่อนแล้วก็จะมีงบประมาณอะไรก็อ่าแล้วก็จัดได้เพราะว่าเราจะทำเป็นสามที่ก็คือที่หาดใหญ่
ครับ
สี่วันแล้วก็ย้ายไปที่อ่า กระบี่สามวันแล้วก็ภูเก็ตอีกสามวัน
อื
แล้วก็ให้ศิลปินต่างชาติกลับ
อืม
จากภูเก็ตกลับบ้านเลย
ครับอ๋อ
ยาวเลย
ครับก็คือหมุนเวียนกันจัดจัดกิจกรรมนะครับทีนี้เนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังเออหรือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารในเรื่องของสมาคมเนี่ยเราสามารถไปติดต่อด้านไหนตามข่าวสารได้ด้านไหนบ้าง
<laughs> วนเวียนครับ ค่ะเข้าเข้า เรามีมีเพจของสมาคมอยู่นะครับสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้เนี่ยก็เชิญเรียนเชิญครับไปดูครับไป
ครับ ครับ ครับ
กดลงกดไลค์กดแชร์อะไรก็ได้ครับแล้วก็ความรู้ต่างๆหรือว่ากิจกรรมต่างๆเราก็จะส่งมาอยู่ในนั้นหมดแล้ว
อ๋อกดไลค์
อ่าฮะฮะ
อ๋อแสดงว่าเอ่ออีกช่องทางหนึ่งจากการที่มาที่เซ็นทรัลเนี่ยเราก็ <coughs> ดูทางผ่านเพจก็ได้
ใช่เพจได้ครับ
นะฮะเราฝึกทักษะในในนี้เราก็จะมีทักษะการวาดมาเลยจะสอนมาเลยใช่ไหมครับ
ครับก็ ก็จะมีกิจกรรมแล้วก็อาจจะมีวิธีการสอนรูปแต่ว่ายังยังยังไม่ค่อยมีคลิปเยอะมากมายเพิ่งเพิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะจะทยอยใส่ลงไป
อ่าฮะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าสมมุติเคยสนใจอยากสมัครเป็นสมาชิกสมาคมเนี่ยได้ไหมคะรับไหมคะค็นวาดรูปไม่เป็น
ก ที่ที่จริงรับรับทุกคนเลยครับ
แล้วทุกคน
อ๋อรับทุกคน
แต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าถ้า ไม่ได้เป็นศิลปินเนี่ยครับเพราะว่าแต่ว่า
ครับ
คือเราจะ เหมือนเหมือนกับ ว่าท่านเนี่ยครับ
ครับ
อยากมีวัตถุประสงค์เพื่ออยากช่วยเนี่ยก็ยินดีแต่ว่าอยากจะมีกิจกรรมโน่นนี่เราอาจจะจะไปสอนศิลปะอะไรเริ่มเดิมได้ในในใน
อืม
ในในกรรมการของสมาคมเนี่ยครับ
ครับ
อย่างอย่างจอยเนี่ยไม่ได้เป็นศิลปินใช่ไหมอาจจะมานั่งวาดมาเรียนรู้อะไรได้อะไรเงี้ยครับเพื่อจะได้เสริมโน่นนี่นั่นเผื่อจะได้ทำกิจกรรมได้
ครับ อ๋อ อืมครับ
อ่า
นี่ถ้าเกิดว่าทางเอ่อ <coughs> สถาบันการศึกษานะครับสนใจในเรื่องของงานศิลปะอยากให้เพิ่มทักษะให้กับนักเรียนในสถาบันเนี่ยสามารถติดต่อทาง
นักเรียนเด็กเนี่ย ทางสมาคมนี้ได้ครับในเพจเพราะว่าคือในกลุ่มสมาชิกของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกครูเยอะ
สมาคมได้อ๋อ ครับ อ๋อ
อันนี้พวกครูเนี่ยเนี่ยก็ก็จะมีพวกเด็กพวกเรียนเนี่ยเราก็วางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับก็จะ เราก็จะไปให้ความรู้กับกับโรงเรียนที่กรรมการสมาชิกอยู่ก็ให้ความรู้ได้ครับ
ครับ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าทางสถาบันการศึกษานะฮะที่อ่าสนใจเรื่องของงานศิลปะเนี่ยนะฮะก็สามารถเชิญทางอ่าสมาคมนะฮะเข้าไปอ่าสอนเทคนิคให้กับนักเรียนนะฮะเพราะว่าโรงเรียนก็จะเปิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ
อื่นด้วยก็ได้ สมาคมได้ได้
ใช่
ก็อีก
ครับ
ใช่
อีกไม่นานแล้วนะฮะก็คงจะปกติแล้วเราก็คงอยากใช้ชีวิตอย่างปกตินะหรือว่าติดโควิดอย่างปกติ
ปกติ ติดเป็นปกติใช่ไหม
ติดกันครบทุกคนแล้ว
นะครับนะเราก็ต่อให้
ครับครับ
โลกเราเปลี่ยนไปไปอย่างไรนะแต่งานศิลปะเราก็ยังคงอยู่ยังคงดำเนินการได้อยู่นะครับเพราะเนี่ยในกิจกรรมในครั้งนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยมีภาพวาดตั้งโชว์ตั้งจำหน่ายเนี่ยนะครับ
ฮะฮะฮะ
อีกแรงหนึ่งที่ที่คอย support ก็คือเซ็นทรัลที่อยู่นี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ ขอขอบคุณทางทางผู้บริหารแล้วก็ที่ทางเซ็นทรัลนะครับก็
ครับ ครับ
เหมือนกับเปิดโอกาสเปิดพื้นที่ให้กับสมาคมของเราเพราะว่า มันเป็นเรื่องยากมากที่ว่าจู่ๆสมาคมเล็กๆอะไรเงี้ยเพิ่งตั้งแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมบนทางห้างเนี่ยครับ
ครับ ม
ก็เหมือนกับว่าเปิดโอกาสเปิด อะไรหลายอย่าง
ครับ
อ่าเราก็จะอ่ามีกำลังใจแล้วก็จะทำกิจกรรมเหมือนกับ ช่วยๆกันนะครับแต่ทางห้างก็ได้ทางฝ่ายศิลปินก็อยากจะทำกิจกรรมให้กับคนทั่วไปด้วยอะไรเงี้ยครับอ่าอาจจะมาสอนมาอะไรได้
ครับ ครับ ก็ถือว่าเรามา ช่วยสร้างสีสันให้กับทางเซ็นทรัลเฟสนะครับ
สอนแสนกัน ครับ
เขายื่น อ่า โอกาสนะให้เรามา มา มาโชว์ผลงาน แสดงผลงานขีดความสามารถของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เซ็นทรัลเฟสก็ถือว่าเป็นผู้ให้ยื่นโอกาส
ครับครับอ่าฮะฮะ
นะครับ ในในครั้งนี้เนี่ย แหม ให้สำนักงานนะครับเป็นที่ตั้งสำนักงานนะครับ
อืม
แล้วก็ให้โชว์ผลงานได้แบบเนี้ย
แล้วมีพื้นที่ด้วย
พื้นที่
อย่างเงี้ย
ให้
ได้
เลย
แบบได้
ใช่
ใช่
เรียนรู้ศิลปะได้เข้าถึงประชาชนได้ง่าย
ถือว่า อ่า ถือว่าเป็นผู้ใหญ่
ใช่ใช่ครับ
พาลูกพาอะไรมาเดิน
ใจดี
มาได้ได้
อา
อ่าถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ได้ ครับ
ทางเซ็นทรัลเฟสเนี่ย โดยเฉพาะทาง มอ เราเองเนี่ยก็ อ่า ทางเซ็นทรัลเฟสก็สนับสนุนเราหลาย
ใช่ให้ให้พื้นที่
ๆอย่างด้วย
อืมอ๋อ
เราด้วยใช่
นะครับ
ครับครับ
ทีนี้เนี่ย สุดท้ายนะครับ อยากให้พี่สุบินเนี่ยได้ อ่า ฝากอะไรกับกิจกรรมในครั้งนี้หรือครั้งต่อไป
ครับก็ ในนามของสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้นะครับเพราะว่าพวกเรายังยังยังเพิ่งเริ่มต้นอยู่นะครับก็เพิ่งทำกิจกรรมมาอ่ายังยังเพิ่งอ่ายังไม่มีกิจกรรม
ครับ
แล้วก็ยังไม่มีเงินอะไรที่มาอ่าขับเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นเราถึงถือโอกาสนี้ครั้งแรกนะครับที่จะทำก็คือการแสดงนิทรรศการภาพวาดดอกไม้เนี่ยครับ
ครับ
เพื่อให้คนมาดูมาชมเลือกซื้อแล้วก็เอาเงินจาก รายได้เนี่ยไปทำกิจกรรมต่อไปได้นะครับถ้าท่าน ผู้ชมสนใจก็เรียนเชิญมาครับชั้นชั้นสามที่ห้างเซ็นทรัลเนี่ยครับ
ครับ ครับ งั้น อ่า อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ฝากนะครับ การกิจกรรมนะครับ อ่า มหัศจรรย์ดอกไม้บานนะครับ ที่จะจัดขึ้นใน อ่า ไม่ใช่ที่จะจัด จัดแล้วนะฮะทางเซ็นทรัลเฟสนะครับ
จัดแล้ว
หาดใหญ่ของเรานี่เองนะครับ ก็จะจัดใน อ่า โซนชั้นสามนะครับ หรือ อ่า โซนทำงาน อ่า ชั้นห้า แล้วก็มีกิจกรรมใหญ่ในวันที่หนึ่งนะครับเพราะเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ฟัง อ่า ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการสื่อส่องท่องวัฒนธรรมของเรานะครับ ก็หมดเวลาลงแล้วนะ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณ อ่า พี่สุบินนะครับเมืองจันทร์นะครับ
ครับ
นายกสมาคมศิลปินนานาชาติภาคใต้นะครับ ขอบพระคุณคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการสื่อส่องท่องวัฒนธรรมของเราหมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปพบกับในเรื่องของช็อป
ช็อป เปิดช็อปชุมชนกับคุณแม่โชติรส
ชุมชนนะ
ตันจ้อย
ครับผม แต่วันนี้เราทั้งสามนะต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ